สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวร้านส้มตำเจ๊ดวงนะครับ
ตอนนี้เกตตี้อยู่บริเวณไหนครับ
อยู่บริเวณซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่งนะครับ
นี่นะครับร้านนะครับ อยู่ต้นซอยพอดีนะครับ อ่าสวัสดีพ่อค้าครับ
ครับ
สั่งส้มตำหน่อยครับ ส้มตำปูปลาร้านะครับ เอาแบบอร่อยเลยนะครับ
เผ็ดมากเผ็ดน้อยครับ
ปานกลางครับ กระเทียมแล้วก็พริกนะครับ ชูรส
รสนะลูก ตำแซ่บอีสานนะครับ
ครับ
ตำแบบลาวๆแล้ว
ใส่ถั่วฝักยาวด้วยนะครับ
ฝักยาว เกลือเท เกลือกรอบกรอบเนี่ยมันเหลืองนี่กรอบอร่อยนะครับผมตำ เอารสไหนเปรี้ยวหวานนะครับผม
นี่ปูดอง ปลาร้านะครับ
ปลาร้าต้มต้มเองนะ
ทำเองใช่ไหมครับ
ครับ น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ โอ้มะนาวแท้เลยนะครับ ดีนะครับ มะนาวสดนี่จะหอมนะครับ ขายถุงเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทครับ ถ้าจะเป็นตำป่าห้าสิบบาทตำป่ามันจะมีเครื่องเยอะ
ร้านเปิดมานานหรือยังครับ
ห้าหกปีแล้วครับ
โอ้
หกปีเจ็ดปีแล้ว
แสดงว่าตำจนชำนาญแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้ามาเขาสั่งอะไรบ้างครับ
ก็เป็นตำป่า ตำโคราช ตำถั่วตำกล้วยอะไรนั่นหลายอย่าง
และพวกที่เป็นอาหารสำเร็จแล้วครับ
สำเร็จก็จะเป็นแกงหน่อไม้แล้วก็มีปลาจอม
นี่ไข่พะโล้นะครับเสร็จแล้วนะครับ ส้มตำปูปลาร้านะครับหาเกตตี้จ่ายตังค์พี่เขาครับให้นำบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ครับ
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ครับ
ขายดีรีรวมเองนะครับโอเคนะครับ
นะตีตี้เนาะ
เกตตี้มีโชว์กับเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับ
ตีมีโช ครับ
ร้านส้มตำเจ๊ดวงนะครับ
เจ๊ดวง
ปากซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับ ร้านส้มตำเจ๊ดวงนะครับ